สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้เฮามาบวช มื้อวานเฮามาโกนผม มื้อนี้เฮามาบวชจ้า มาฮอดวัดแล้วจ้ะพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่หนูบ้านทุ่ง ฮอดวัดแล้วจ้า มื้อนี้มื้อบวชจ้ะพี่น้อง มื้อบวชฮอดวัดแล้ว สวัสดีพี่น้องทุกคนนะจ้า เพื่อนๆ YouTube ทุกคน ทั้งนอกประเทศในประเทศ ต่างประเทศ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนจ้า นี่เป็นโบสถ์พี่น้อง จะบวชในโบสถ์นี่ นี่เป็นบริเวณวัดนี่เป็นคือเป็นวัดใหญ่ วัดประจำอำเภอ บริเวณวัดจ้ะ ศาลารวมน้ำใจ สันจังหันแล้วสิได้บวชพี่น้องนี่ละบวชในโบสถ์นี่ละจ้า เป็นวัดใหญ่วัดดงคำวนาราม วัดประจำอำเภอบ้านดุง นาคพี่น้อง ก่อนบวชทำความสะอาดรอบโบสถ์ ลานนาค ทำความสะอาดรอบโบสถ์เดี๋ยวเราจะได้แห่รอบโบสถ์ก่อนบวชพี่น้อง
คุณแม่สำลีภูดงดานี้ท่านมีบุตรสาวด้วยกันแปดคนนะครับ ได้ฝรั่งไปไม่รู้กี่คนนะครับ <laughs> วันนี้วันนี้มาทำบุญนะครับคุณ วรสาภูดงดานี้มาทำบุญครบรอบสี่สิบแปดปี นะครับนะครับอันนี้ชุดที่สองนะครับ ชุดที่สามนั้นครับเป็นครอบครัวของครับคุณแม่สาครดวงจำปา นะครับ ไปเร็ว
มันเข้ากล้องนี่บ่ล่ะเซาหนู
เอาเห็นเพิ่นจกอยู่นี่ล่ะ
อ้วนยางซาเอาเปิดบาตรออกให้พระได้ใส่ให้ เปิดบาตรเด้อ เปิดออกเออ ไป อ่ะวันญาติญาติมาใส่บาตรเด้อครับมาเป็นคณะคณะคณะนะครับเนาะ เป็นคณะคณะนะครับผม แล้วก็ถ่ายรูปไว้ก็ดีเหมือนกันนะครับทำบุญ
ใส่บาตรแล้วจ้า มากินข้าวนำกันพี่น้อง ถ้า พระอาจารย์เพิ่นสันข้าวแล้วก็ตอนนี้เป็น พิธีทั้ง ทั้งโยมทั้งญาติทั้งโยมสันข้าวแล้ว กินข้าวแล้วเดี๋ยวจะลงไปแห่นาคพี่น้องมาเด้อมาเด้อมากินนำกัน มาเด้อมาเอาบุญนำกันเด้อรอรอจะแห่นาค พระครูเพิ่นเขาก็สันแล้ว แล้วเพิ่นเอามาให้ญาติโยมกินกินแล้วเขาสิลงไปแห่นาคพี่น้อง กินแล้วเขาสิลงไปแห่นาค ตอนนี้กำลังรอพระอาจารย์ เพิ่นบ่ทันได้แล้ว มาแล้วจากการสันข้าวสันข้าวแล้วจะลงไปแห่นาคพี่น้อง
บ่ได้ถืออันนั่น
กำลังเตรียมแห่นาคพี่น้อง
ตีไปคว้างเอาน่ะ
เอามาเบิดบ่ลูกอันที่อยู่ในขันน่ะนะ
แล้วเกี่ยวถือมัน เกี่ยวมาถือเอานี่บ่สูง นาคบ่บ้าน ไอ้นาคบ้านน้ำ พี่แม่
ค่อยเติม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 น้ำ เอาไว้ซะลูก เอาแม่เพ่ง เอาเปิดเพลง อาจจะเป็นคนเติม
กำลังแห่นาคพี่น้อง แม่หนู มีผ้าบ่สั่น เอาแต่เก่าก็ถือผ้าได้เนาะ โอ้อัน อันเพิ่นเพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นบ่ได้ถือผ้าอันนี้บอกว่าสั่นเพิ่นผู้สิบวชนะ บ่ ถอดเกือบแล้วพี่น้อง
แม่มาแห่น้ำแม่นาคเอ้ย
มาบัดนี้นาคมนต์ครับนาคมา
อันนาคนาคเพิ่นว่าเพิ่นเพิ่นบ่ได้ถือผ้าบอกว่าสั่นพอ
บอบอเอาบอบอบอให้แม่ก็ได้แม่ก็พอแม่แม่แม่ แม่มาแต่เพียงมาแม่ เชิญมนต์นะครับเด้อ
กำลังสิแห่นาคอ้อมโบสถ์จ้าพี่น้อง
กัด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 ยิ้มใส่กล้องเร็วๆหนึ่งสองสาม
กำลังสิเริ่มแห่แห่นาค พาเพิ่นไปสันข้าวแล้ว แล้วก็แม่ออกไปกินข้าวกินน้ำแล้ว ตอนนี้กำลังลงมาข้างโบสถ์จะมาแห่นาคอ้อมโบสถ์พี่น้อง
เวลาทุกคนนะเด้อถ่ายรูปถ่ายรูปเด้อถ่ายรูป
โทรศัพท์มีเด้ เอามาทำไม
หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง
เขาบ่ได้ย่างกับพ่ออันนี้เดี๋ยวที่บ้านต่อไป
กำลังแห่นาคอ้อมโบสถ์พี่น้อง
บ้านมาทางหน้านั่นเด้อ
จงไว้ได้จงไว้ทางโบสถ์นะ
บ้านมาทางหน้าบ้านทางหน้าน้ำยายไข่
เก็บกระดาษพี่น้อง
ยายไข่บ้านหลังบ้านไกลๆ บ้านไกลๆ
มาเด้อพี่น้องมาเด้อมาเด้อเก็บกระพุกพี่น้อง
จ้าจ้าจ้า
มาเด้อมาเด้อไม่แห่นาคนำกันเก็บกระพุกนำกันจ้าพี่น้อง
ออกกัดก็บ่ได้นะมัวเอาออกกัดเอา
การนะ
เอา
เจ็บเจ็บบ่เป็น มาเด้อพี่น้องมาเอาบุญนำกันเด้อ มาเก็บกระพุกนำกันเด้อโอ้บ่แม่นกระพุกพี่น้องโปรยทานโปรยทาน
ทิมให้บุญแล้วเราจะไปเก็บเอาอีก
วนอ้อมโบสถ์พี่น้องแห่นาคมาเด้อมาเอาบุญนำกันเด้อ แห่นาคนำกันเด้อจ้า วนครบสามรอบแล้วพี่น้อง แห่นาคครบสามรอบแล้ว แล้วสิเข้าโบสถ์บัดนี้
ไป
มีนาคจะมาบวชพร้อมกันสามนาคพี่น้อง
นี่บ้าน บ้านตั้งใจ
แล้วข้าหอบเสียเนาะผมป้องผมลุ่งเนาะ เดี๋ยวผมจะป้องนี่เนาะ
นาคเข้าผู้สูงกว่าหมู่พี่น้อง มาเด้อพี่น้องมาเด้อมาเอาเจ็ดนาคนำกันเด้อ
ไปเจ้าห้อมเดียว
มาเก็บเจ็ดนาคนำกันเด้อพี่น้อง มาเก็บ
มาเลยพี่มาดิ
มาห้อมพี่เนี่ย
มาเก็บเจ็ดนาคนำกันเด้อพี่น้องมาเด้อมาเด้อมาเอาบุญนำกันมาเก็บเจ็ดนาคนำกันเด้อ นี่นาคเขามาในโบสถ์แล้วพี่น้อง นาคเขามาในโบสถ์แล้ว รอให้ พระครูเพิ่นทำพิธี เฮาถ่าอยู่ทางนอก พวกแม่ออกแม่ตนก็ถ่าอยู่ทางนอกเดี๋ยวรอให้เพิ่น
เขาถวายพระนี่ได้เดี๋ยวให้นาคถวายอุปชฌาย์กับนาคกับพระพี่เลี้ยง
เพิ่นบวชเลยบอกให้เพิ่นบวช
บวชนี่ละ ปูร้อนนี่ละ
แล้วเพิ่นอยู่ได้
แต่ก็อยู่ได้เราจะบุญที่ฮอดไส
เพิ่นได้พูดได้
อัน ค่อยเสียนั่นเขาเห็น ไปอยู่วัด
อยู่วัดโอ้โห
จ้า
อยู่นี่
กันเจ้ อันอยู่บ้านเฮา ที่แรกว่าจะไปบวชคน เออมาบอกกันว่าเออเมียนเออบ่ต้อง ไปได้ยัง
เดี๋ยวเพิ่นสิออกมายืนอยู่นี่อยู่กับพระพี่เลี้ยงเอาไปท่านี่ก็ได้เดี๋ยวมายืนอยู่นี่อยู่ พระพี่เลี้ยงสิออกมาพาเว้าอยู่นี่ เลิกเลิกงานมันเนี่ยเขานั่งถ่ายยังมันไหนเขา
บวชแล้วแล้วพี่น้อง ตอนนี้กำลังยัดพระ บวชแล้วเรียบร้อยแล้ว เป็นพระแล้ว
มังกัวโหติเอวันตังพุทธิสันติสันนิเตวะรูปาปาตาพุทธัง
เด้อถ่ายรูปก่อน
ไปย่างน้ำลูก
พี่นางถ่ายให้แน่
เอาน้องกวนน้องกวนมาถ่าย กวนมาถ่ายป้าสิใส่บาตร
โอ้จังทายจังไหนเนาะอันนี้ก็ได้ทายบ่เป็น
อ้าวยายหวยหันหน้ามานำแน่ น้อยๆจ้อยๆไปถ่ายทั้งคุณแม่กับบ่เนาะเอาไปยืนถ่ายหาหน้าเจ้า
บวชแล้วแล้วพี่น้องออกจากโบสถ์มาแล้ว พระใหม่ ตอนนี้เพิ่นกำลังมาบิณฑบาต มาบิณฑบาต ให้ญาติพี่น้องให้ญาติให้โยมใส่บาตร
ได้เลยดิ อร่อยได้ละได้ไป
ปาโท ตามไม้ใส่บาตรให้พระใหม่ ห้าร้อยบาท สาธุสาธุ ตอนนี้กำลังถ่ายรูปร่วมญาติอยู่พี่น้อง ถ่ายรูปร่วมญาติ
หนึ่งสองสาม
จากโบสถ์มาแล้ว ถ่ายรูปร่วมญาติอยู่พี่น้อง มาส่งพระใหม่ใส่กุฏพี่น้อง บวชแล้ว พ่อแม่พี่น้อง หมู่พวกก็มาส่ง มาส่งพระใหม่ใส่กุฏ นี่พี่น้อง กุฏใหม่เพิ่น
กว้างครับกว้างครับเข้าไป
พามาเบิ่งห้อง พระใหม่พี่น้อง
คันว่าคันว่าแกบาทได้ก็แกรถมีเสียบ่
ผมมีใส่ตัวใส่บาทยังไงห่อน
ใหม่
มีว่าสั่น
ห้องใหญ่กว้างขวางอยู่พี่น้อง เป็นกุฏสองชั้น
กองบวชกองบวชถวายพระนรอ
จ้า โอ้เพิ่นบอกให้คนมานี่
ถวายเราไปย่างไปเช่นไปเช่นตะกอน
จ้ายาเนี่ยมีสำนี
ถวาย ถวายของให้พระใหม่พี่น้อง มาส่งใส่กุฏแล้วก็ถวายของ เป็นเสื้อเป็น หมอนเป็นที่นอนเป็นบาตร
เสียบาทปู
มาถวาย
มันต้องมีสายมันต้องมี
ถวายให้พระใหม่
แต่ว่าตะเกามันต้องมีเสียบาทนั่นล่ะ บ่มีมาเป็นบินบาทมื้อเช้าเพิ่นพาใหม่เพิ่นสิคิดอยู่ว่าซั่น
มีอยู่นี่
ญาติบ่มีเสียบาทซั่นเด้อ
เนี่ยจังได้บุญ
ภารกิจมื้อนี้แล้วแล้วพี่น้อง มาบวชหลาน บวชแล้วเป็นพระแล้วไปส่ง ใส่กุฏแล้วพูนกุฏอยู่พุ่นใกล้ๆเมม
กุดเหล้าเป็นกุดรับแขก
เป็นกุฏรับแขกกุฏเพิ่นเป็นกุฏรับแขกกุฏใหญ่เวลาพาใหญ่มากอะมาอยู่หัน บางยาหลวงตาบุญชื่นมากเขาเจ้ากะต้อนรับอยู่นั่น กุฏนั่น ไปส่งใส่กุฏแล้วพี่น้องตอนนี้ กำลังจะกลับบ้าน ขอปิดคลิปที่เพียงสำนี้นะจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามแม่หนูบ้านทุ่งในเด้อพี่น้อง สวัสดีจ้า